ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ วันนี้มาคุยกับท่าน ตอบสนองความต้องการของแฟนๆรายการที่ปลูกกระท้อนครับ ท่านถามไถ่กันมาบอกว่า อยากจะให้ผมคุยเรื่องศัตรูของกระท้อน นะฮะก็อันหมายถึงพวกโรคแมลงศัตรูที่มารบกวนกระท้อนแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นก็ขอย้ำซะหน่อยว่า ในสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยนะครับ เวลาเราปลูกต้นกระท้อนเนี่ย เราก็มักจะ ปล่อยให้กระท้อนเนี่ยต้นใหญ่โต นะฮะแล้วก็คนโบราณเวลาจะขึ้นไปห่อกระท้อน ที่เขาเวลามาขายเขามักจะโฆษณาบอกว่า อันเนี้ยกระท้อนห่อนะ ความหมายของคำว่า กระท้อนห่อก็หมายความว่า เป็นกระท้อนที่เมื่อผ่ามาแล้วเนี่ย ลูกผลมันจะไม่เน่า และไม่มีหนอนนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาคนซื้อบอกกระท้อนห่อหรือเปล่าเนี่ยเขาก็มามาจากความหมายอย่างนี้ สมัยก่อนเวลาจะห่อกระท้อนกันทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเอาไม้ไผ่ นะมาทำนั่งร้าน แล้วก็ปีนขึ้นไปห่อกระท้อนกันโอ้เป็นที่ลำบากยากเย็น ในยุคปัจจุบัน เราปรับเปลี่ยนไม้ผล โดยการที่แทนที่จะปล่อยให้ต้น ใหญ่โตมโหฬาร เราก็ทำเป็นกระท้อนต้นเตี้ย คือต้นไม่ต้องใหญ่นักปลูกระยะชิดขึ้น นะฮะและเราก็แค่เก้าอี้ตัวหนึ่งวางเราก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ห่อกระท้อนได้สบายๆนะฮะทีนี้ทำไมต้องห่อเราลองไปติดตามดูนะครับว่า แมลงศัตรูกระท้อนนั้นมีอะไรบ้าง นี่ ก็ มีตั้งหลายชนิดเดี๋ยวผมลองไล่ชื่อให้ท่านฟังก่อนนะ แมลงศัตรูกระท้อนเท่าที่มีรายงานกันอยู่ก็มี ผีเสื้อยักษ์ นะฮะผีเสื้อยักษ์ นะครับนอกจากผีเสื้อยักษ์ก็มีแมลงวันแตง ที่เขาเรียกว่าเมลอนฟลาย นะครับแมลงวันแตง แล้วก็มีแมลงวันทอง อันนี้ก็ Oriental Fruit Fly นะครับ อ่า เท่านั้นยังไม่พอครับยังไม่พอยังมีอีก นะฮะ ก็ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะเจอกันอยู่สามตัวหลักๆในแง่ของ แมลงศัตรูของกระท้อนที่ทำให้กระท้อนเน่าเสีย แต่ถ้า เราไปพิจารณาดูบางคนบอกว่าอาจารย์ ผมเคยปลูกกระท้อนไว้นะ แล้วกระท้อนเนี่ย ใบมันหงิกหงิก มันเป็นโรคอะไรล่ะครับ คือกระท้อนโดยทั่วไปเนี่ย ใบมันจะต้อง แผ่ใช่ไหมแบนๆแต่อันนี้ใบมันหงิกหงิก นะฮะเป็นปุ่มๆปมๆอะไรแบบนั้น อันนั้นก็เป็น ไม่ใช่แมลง เราเรียกว่าแมง นะครับ นะครับก็คือพวกไรศัตรูพืช แต่ว่าไรชนิดนี้ สาเหตุที่ทำให้เกิดนั้นคือไรสี่ขาครับ ไรสี่ขา ชื่อบอกอยู่แล้วเพราะมันเป็นไรที่แทนที่จะมีแปดขามีสี่ขา เวลามันจะดูดกินอะไรมันก็ลากตัวของมันไป นะครับอันนั้นแหละครับที่ทำให้ใบกระท้อนเป็นปุ่มๆปมๆคราวนี้ ถ้ามันมีเล็กน้อยท่านก็ปลิดใบเด็ดใบออกมาจุ่มน้ำแช่น้ำไป มันก็ตายอยู่ในน้ำนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเผื่อเราจะป้องกันไม่ให้มันแพร่ระบาดกระจัดกระจายไปยังที่อื่นๆต่อไปเนี่ยนะครับ พี่น้องก็จะต้อง ตระเตรียม ป้องกันกำจัด ด้วยการใช้ กำมะถันผงคูมูลัสหรือจะเป็น สารกำจัดไรพวกโทเทม นะฮะอันนี้กรณีที่เราขึ้นไปไปเก็บไม่ไหวเราก็ต้องมีการฉีดมีการพ่นเพื่อ ป้องกัน นะครับ อย่างนี้ก็เรียนย้ำกับท่านผู้ฟังเป็นแฟนรายการที่เคารพนั่นก็เป็นสิ่งที่เราเจอกันบ่อยที่ใบกระท้อน คราวนี้ผีเสื้อยักษ์ ผีเสื้อยักษ์นี่ ก็เป็นแมลง ศัตรูตัวสำคัญ ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว ว่าตัวมันใหญ่โตมโหฬาร ลักษณะ ของ ผีเสื้อยักษ์ก็คือ จังหวะที่มันทำลายก็คือช่วงที่เป็นหนอนครับ หนอนของผีเสื้อยักษ์นั้นมันจะกัดกิน ใบกระท้อน ก็ทำให้มีลักษณะใบแหว่งเว้า วิธีการแก้ไขเราก็ต้องเก็บ นะไข่จับตัวหนอนแล้วก็ดักแด้มา ทำลายเสีย นะครับนี่ก็เป็น แมลงที่ กัดกินใบกระท้อน แต่ว่าไอตัวที่ร้ายกาจ ก็เห็นจะเป็นแมลงวันแตง เมลอนฟลาย นะครับ ตัว ตัวตัวของมันที่มันเข้าทำลายเนี่ย คือตัวแมลงวัน มันจะวางไข่ โดย แทงลงไปที่ ผิวของผลไม้ นะฮะแล้วก็จะวางไข่ไว้ที่ผลนั้น พอหนอนเริ่มฟัก ออกมาเป็นตัว นะครับออกจากไข่ มันจะเจาะกินเข้าไปอยู่ภายในผลไม้นั้น ก็ทำให้ ผลของกระท้อน เน่า ร่วง นะแล้วก็ร่วงหล่นไป นะครับ ว่ากันว่าตัวเมียตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันสามารถจะวางไข่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยฟอง นะครับ ระยะจากไข่เป็นตัวหนอนก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งวัน นะ ไข่ก็จะ ฟักออกมาเป็นตัวหนอน แล้วก็ ระยะหนอนก็จะกินเวลาประมาณ ห้าถึงแปด วัน และเมื่อหนอนโตเต็มที่มันจะออกจากผลไม้และเตรียมเข้าดักแด้ นะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะใช้เวลา หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ และหลังจากนั้นก็จะเข้าดักแด้ ในดิน นะลึกประมาณ ครึ่งนิ้วถึงหกนิ้ว แล้วก็จะเป็นดักแด้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า วัน นะฮะตัวเมียจะมีอายุอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ วัน ตัวผู้จะมีอายุประมาณ แปดสิบเก้า วัน เพราะฉะนั้นตลอดชีพจักรจากไข่จนถึงตัวเต็มวัยนั้นก็จะกินเวลา สิบสามถึงสิบแปด วัน นี่ก็เป็นการศึกษาวิจัยนะฮะโดยนักวิชาการนะครับก็เป็นข้อมูลจากเอกสารของท่าน ท่านอาจารย์โกศลเจริญสมนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ผมเนี่ยนะฮะอ่าทีนี้อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นแมลงวันทอง นะครับเห็นไหมเขาเรียกแมลงวันแตง melon fly อันนี้แมลงวันทอง Oriental Fruit Fly นะครับ เช่นเดียวกันครับ ลักษณะการทำลายคล้ายกัน มันจะใช้อวัยวะวางไข่เจาะที่ผล นะฮะของ ผลไม้ที่มันไปวางไข่โดยเฉพาะเราคุยเรื่องกระท้อน ก็เช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็จะทำให้ผลนั้น เน่าเสีย นะครับ แมลงวันผลไม้พวกนี้ จะ เรียกว่า เริ่มผสมพันธุ์ นะครับแล้วก็วางไข่ โดยจะเริ่มวางไข่เมื่อมีอายุ เก้าถึงสิบสอง วัน นะครับ แล้วก็ ในการวางไข่ครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับโดยวางรวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง สามถึงห้า ฟอง ภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากวางไข่ ก็จะเห็นจุดดำๆขนาดเท่าหัวเข็มหมุด นะฮะจุดดำๆนี้จะเริ่มลุกลามออกไปทำให้ผลไม้เน่า นะฮะผลไม้ก็จะปรากฏว่ามีแมลงวันนะวางไข่ประมาณ สองถึงสิบเอ็ด ฟองนะครับตัวเมียตัวหนึ่งนั้นวางไข่ได้ถึงสองร้อยฟอง ภายในเวลาหนึ่งวัน ไข่จะฟัก เป็นตัวหนอน นะไข่จะฟักเป็นตัวหนอนนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตของหนอนจะใช้เวลาประมาณแปดวัน และเข้าดักแด้อีกเก้าวัน แล้วก็เป็นตัวแก่อยู่ประมาณเก้าสิบสี่วันเพราะฉะนั้น วงจรชีวิต ตั้งแต่ไข่จนถึงตัวเต็มวัยจะใช้เวลา สิบแปดถึงยี่สิบ วันด้วยกัน พี่น้องครับ นี่ก็แน่นอนที่สุดครับ เราก็ฟังกันมาเยอะ วิธีป้องกันกำจัดเก็บผลที่เน่าเอามาทำลายห่อผลเพื่อไม่ให้มันไปวางไข่ที่ผิวผล นะฮะแล้วเราก็ดักจับตัวแก่ทำลายตัวแก่โดยจับแมลงวันทองไปทำหมันโดยปลูกต้นเดลีใบกล้วยให้มาตอมแล้วเราก็ฉีดฆ่าให้ตายและก็ บางครั้งเราก็เอา อ่าเรียกว่า ล่อตัวแก่เข้าไปในกรงดัก นะครับโดยใช้พวก สารเมทิลยูจีนอล นะครับในการที่จะทำลาย นะตัวแก่เหล่านี้ให้ตายไปโดยที่มี ชุบมาลาไทออนไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คือแมลงศัตรูกระท้อนที่ท่านได้ถามไถ่กันมานะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร